สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ ผมพามาเลาะเบิงเส้นทาง ไปบ้านเก่ากลางครับ เป็นทางละเป็นทางที่ชาวบ้าน ใช้เที่ยวประจำครับ บ้านเก่ากลาง ป้ายก็เป็นป้ายใหม่ บ้านเก่ากลางตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ทางตรงเลยครับ ไปบ้านโน้นหน่อย ด้านหลังเฮ้ามอเตอร์ไซค์จอดอยู่รถแอดมินเองครับไปทางบ้านแก่งสว่าง ส่วน ขวามือป้ายลูกศรครับไปบ้านเก่ากลาง เท่าที่ผมเลาะในอำเภอบุณฑริกมานี่ ผมว่าบ้านเก่ากลางแหละเป็นหมู่บ้านที่ การไปมาหาสู่กันนี่ค่อนข้างสิยากครับ ทางมันลำบาก ไปทางบ้านโน่นแถลงกับเป็นทางลาดยางกับแมนอยู่ทางบ่ค่อยดีครับ เป็นบัวเป็นหลุมเป็นบ่อหลายแห่ง ไปทางบ้าน โบ บ้านโน่นลำดวนบ้านแก่งสว่าง ทางกับเป็นทางบ่ค่อยดีคือกัน อันนี้เป็นทางลัดไปเลยครับ ลัดกลางทงกลางหน้าสวนยางตามไห่ตามหน้าเพิ่นครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิงพร้อมกันครับ
ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาน่าชม เขื่อนยางลำดมสุขสมเมื่อลมผิว ผ่านข้าวปุ้นสาวเจ้าเก่าผู้คนกล่าวขานหลักเมืองศูนย์รวมดวงมานคือถิ่นสถานเคารพบูชา แก่งอีเขียวไปได้มาเที่ยวสุขใจ สายทานเย็นใส หล่อเลี้ยงพฤกไพรพื้นป่า ช่องตาอู ช่องภูลาวไทยไปมา ภาพเขียนโบราณหลังคา บอกความเป็นมาเมื่อห้าพันปี บุญทริกบ้านเฮา ถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญา เล่าขานตำนานความดี ภูหินด่างเส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลีความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลมทิวเขาน่าชม ตระหง่าน แดนหญิง งามผ้าทอหัตถกรรมจักสานแหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่านสืบเป็นตำนานแดนถิ่นบัวขาว บุญทริกบ้านเฮา ถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญา เล่าขานตำนานความดี ภูหิน ด่างเส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลีความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลมทิวเขาน่าชม ตระหง่าน แดนหญิง งามผ้าทอหัตถกรรมจักสานแหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่านสืบเป็นตำนานแดนถิ่นบัวขาว
มาฮอดทางนี้ครับ มาฮอดปากทางเข้าบ้านเก่ากลางครับพี่น้อง ทางนี้ไปบ้านโนนแถลง แล้วก็บ้านโนนหน่อยครับ เส้นทางนี่เห็นทางลาดยางบ่ครับ มันต้องเป็นทางหลักแล้วครับ กับบ่แม่นทางไปไฮ่ไปนาทางที่ชาวบ้านใช้เที่ยวประจำครับ ส่วนด้านซ้ายมือด้านหลังเฮาครับ ทางนี้ออกพุ่นแล้วครับ ออกบ้านแก่งสว่าง ตำบลห้วยข่า เลี้ยวซ้ายมาทางนี้เป็นบ้านเก่ากลางครับ บ้านเก่ากลางผมเคยมารีวิวแล้วครับ หมาวัดบ้านเก่ากลางไล่ผมบ่กล้าเข้ามาอีกเลย <laughs> หมาดุโพด <laughs> นี่ครับเป็นป้ายใหม่ครับ วัดบ้านเก่ากลาง สี่ร้อย เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยสะพุง หกร้อย เมตร ส่วนตรงไปไปบ้านโนนแถลง บ้านโนนน้อย ตำบลโพนงามครับ ขึ้นกับตำบลโพนงาม เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันแล้วครับพี่น้อง
นั่งใต้ตึกสูงหมายมุ่งสาวงามเมืองฟ้า เจ้างามเหมือนดังดารา ว่าจะอบเอื้ออาลี เหตุงานบริษัท อยู่ห้องแอร์ตำแหน่งบัญชี หนุ่มก่อสร้างคนจนคนนี้ ลงหักคนดีแล้วเด้อสามวัย ทุกค่ำทุกคืนแอบฝืนไปลงหักน้องจากได้เจ้ามาจับจองเคียงคองอยู่คู่หัวใจ คงเป็นได้เพียงฝัน อยู่วันๆอย่างนี้เรื่อยไป คนอย่างเฮาบ่แม่นเป้าหมายบ่อยู่ในสายตาน้อง เลย อย่าเอ่ยบอกหักแต่เฮาย่านเขา สิงสั่ง กลัวพบความผิดหวังกลัวนางนั้นจะเสยเมื่อ พอเห็นน้องยิ้มมาสุขอุลาใสเปียบเปยหลงหักเขาเขาแล้วใจเอ่ยบ่เคยคิดห้ามใจตัวเอง คนสู้ชีวิต
ทางไปยากแล้วพ่อใหญ่เนาะ
มีสิทธิ์ได้เพียงฝัน
<laughs> ทางไปยากแห้งเบื้องด้านหน้าด้วยมีแต่กองดินครับพี่น้อง
ดังเหมือนกระต่ายไม้จันทร์
โอ้ย
คอยวันเมื่อคืนจันเพ็ญ หากแม่นสาวบัญชีคิดอยากมีใจเดินห่วมทางกับไอ้หนุ่มขายแห่งก่อสร้างจะขอหักนางห่วมสร้าง ข้างฝัน
นี่ครับระวังทางครับ เบิ่งทางจ้ะพี่น้อง มันเป็นทางดำ ทางลาดยางนี่แหละครับเดี๋ยวนี้เป็นดิน เป็นขี้ตมเบิดล่ะ หญ้าจนออกกลางทางพี่น้อง ป๊าดโธ่ พี่น้องแต่ละมือละเว้นเพิ่นเที่ยวทางก็สิลำบากแห้งแล้วเนาะ
เข้าไปนำได้บ่ ไปได้
บ่แม่นทางไปไฮ่ไปนาเอาโลด
อย่าเอ่ยบอกหักแต่เฮาย่านเขา สิงสั่ง กลัวพบความผิดหวังกลัวนางนั้นจะเสยเมื่อ พอเห็นน้องยิ้มมาสุขอุลาใสเปียบเปยหลงหักเขาเขาแล้วใจเอ่ยบ่เคยคิดห้ามใจตัวเอง คนสู้ชีวิต มีสิทธิ์คิดได้เพียงฝัน ดังเหมือนกระต่ายไม้จันทร์คอยวันเมื่อคืนจันทร์เพ็ญ หากแม่นสาวบัญชีคิดอยากมีใจเดินห่วมทางกับไอ้หนุ่มขายแห่งก่อสร้างจะขอหักนาง ห่วมสร้าง ทางฝัน
มองนี่จุดครับ บ่มีมองดีเลย ตอนผมมา เดือนที่แล้วครับ ฝนมันตกหลายเดือนที่แล้วเนาะ มีแต่น้ำครับ ตอนนี้น้ำบกหมดแล้ว ก็จะเป็นสภาพนี้ครับพี่น้อง โพด เบิ่งทางดิล่ะ โอ้ เห็นใจครับเห็นใจพี่น้องชาวบ้าน เพิ่นเที่ยวทางครับพี่น้องบ้านเก่ากลางพี่น้อยบ้านโนนแถลงบ้านโนนน้อย บ้านแก้งเพิ่นมาสวนยางเพิ่นเที่ยวไปมาหาสู่กันอาจสิลำบากแน่ครับ
สายฟองน้องขายบ้านอายเมืองน้อง เลียบตามฝั่งคองพี่น้องสองฝั่งลาวไทย มีสายพัวพัน ผูกพันกันมาแต่ใด ห่วมจิตห่วมใจ เลื่อมใสดังจันทร์คู่ฟ้า เคยเมืองน้องขายไพ่หาดสายฟองแต่งงานกินดองเคียงสองสมสู่อยู่หา บุญศีลกินทาน ผูกพันบ่ได้ห่างลา ไปพุ่นกินปลา มาพี่กินข้าวและน้ำหากันให้มัน อันความสัมพันธ์ เท่านั้ มันยืนซื่นซ้ำอย่าให้มนมองใจอายใจน้องสองกามอย่าให้มีหอยด่างดำศีลธรรมขอจงกุ้มคอ
โอ้ผู้สาวขับรถ
สายฟองน้องขายดังใจดวงเดียว
เก่งแท้ ไปใส่ล่ะ โอ้ขับรถเก่งแท้
เกี่ยวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสอง
มองนี่อีกจุดครับพี่น้อง
น้ำใจสองฝั่งพี่น้องสายฟองน้องขายก้าว
โอ้ หลุมดาวอังคารกับบ่ปานดอกพี่น้อง
ไป
เป็นหลุมเป็นบ่อเบิด ทางจนบ่มีมองสิดีแล้วถ้าฝนตกมานี่ น้ำท่วมเต็มๆอยู่แถวนี้ครับ เขตนี้เป็นเขตของตำบลโพนงามครับ เพิ่งทางเพิ่น สุดครับ
หากันให้มัน อันความสัมพันธ์ เท่านั้นมันยืนซื่นซ้ำอย่าให้มนมองใจอายใจน้องสองกามอย่าให้มีหอยด่างดำศีลธรรมขอจงกุ้มคอ สายฟองน้องขายดังใจดวงเดียว หากันแน่นเหนียวกลมเกลียวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสองน้ำใจสองฝั่งพี่น้อง สายฟองน้องขายก้าว ไป